หยุดก่อน น้องรู้ไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหาภาษาอังกฤษที่น้องๆ ส่วนใหญ่กำลังอ่านอยู่ ไม่ได้ออกข้อสอบ ถ้าน้องๆ คนไหนไม่อยากเสียเวลาอ่านไม่ตรงจุดเนี่ย พี่ก็มีคอร์สพิเศษมาให้ เป็นคอร์สตะลุยโจทย์ เก้า พศ ทั้งของ TGAT อังกฤษ แล้วก็ของ A-Level อังกฤษ คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่ยอดฮิตมากๆนะ และเทคนิคสูตรลับในคอร์สนี้เนี่ยน้องสามารถเอาไปใช้อัพคะแนนในห้องสอบจริงได้เลย ในคอร์สนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่น้องต้องรู้ในการสอบ พี่ก็จะมาสอนหลักการเทคนิคขั้นตอนทั้งหมด แล้วเราก็จะมาตะลุยโจทย์กัน เก้า พศ เราจะมาตะลุยโจทย์กันมากกว่า หนึ่งพัน ข้อเลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยพี่ก็จะมี mock test ให้น้องด้วย เป็นข้อสอบจำลองที่ใกล้เคียงกับข้อสอบจริง และพี่ก็จะจับเวลาน้องด้วย จำลองเหมือนอยู่ในห้องสอบจริงเลย คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่เข้มข้นมากๆ ทั้งเนื้อหาและก็ตะลุยโจทย์ รวมกว่า สี่สิบห้า ชั่วโมง แล้วตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เวลาสอบมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็เป็นคอร์สที่เหมาะมากในการเรียนตอนนี้ พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนตรงนี้เนี่ย การที่น้องจะทำคะแนน แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ง่ายมากเลย ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า ไลน์ at English Nirin ได้เลยนะคะ